What the ช่วยด้วยหนูกินกล้วยบนหลังคาตกลงมาทายาหม่องยี่สิบกล่องก็ไม่หายฮะฮะให้ลูกไปเลยให้ลูกไปเลยแค่ยอนอะแค่ยอนที่บางอะ ไปยอนนี่ก็หล่อเหมือนกันนั่นแหละไม่เห็นหน้าเลย
The sun shall vanquish darkness.
มีไอ้ซุปเปอร์แมนนี่ บอกตรงเบื่อนิดนึงไถเก่งอะไถเข้าป้อมดันเข้าป้อมไปเรื่อย พูดอยู่คนเดียวอะคิดดูดิเหงาอะเหงาอะ ว่าหาวจริงหาวจริงน้ำตาไหลจริง เดี๋ยวตาเล่นตาหน้าอีกตาหนึ่งนะคะง่วงมากแล้วเนี่ย
I shall illuminate this dark
อายะอายะรักเนียนนี่
Crush you!
ซอยเข้าไปซอยเข้าไปซอยเข้าไปให้มันหลอนลาก
The sun's power is limitless.
มาแล้ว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 เทพมาแล้ว เทพฮาวายมาแล้ว
You have defeated an enemy. Defeated.
มาแล้วเรามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเบียร์มาไม่ทัน sorry ประเทศไทย เฮ้ยมึงเอาปะอะอะให้ลูกไปเลยให้ลูกไปเลย เกือบ <laughs> อารมณ์มันพุ่งพล่านมาก โอ้เมื่อกี้ถ้ามีแบบยี่สิบมือก็แบบรัวแล้วอะ ไถเก่งอะ ไถเก่งอะ โอ้ ไถเข้าป้อมดันเข้าป้อม ไปเรื่อย เปิดเลยเปิดเลยอย่าแป๊บเปิดเลย เฮ้ยอะไรวะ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 เออเออเป็นไงเล่า เรามีลูกไฟพื้นนะเว้ย
Enemy triple kill. An ally has been defeated. You have defeated an
What the fuck?
Defeated an
What the
Your tower
นี่ก็ยิงส่งส่งไปแล้วเนี่ยเอาจริงๆเก็บแหวนต่อเลยนะ เฮ้ยเราได้ของมาเราฮึกเหิมหน่อย <laughs> นี่มันร้ายนะ
Withstand the arrow.
เฮ้ย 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 จะคิดว่าอ้อมหลังข้าเลย
An ally has been defeated.
เฮ้ย นี่มันยอนนะเว้ย เทพแห่งการลัดเทพแห่งการลัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยหนูกินกล้วยบนหลังคาตกลงมาทายหมองยี่สิบกล่องก็ไม่หายช่วยด้วยหนูกินกล้วยบนหลังคาตกลงมาทายหมองยี่สิบกล่องก็ไม่หายตูม
Onslaught. Shut down.
ก็ต้องยอมอะนะก็ต้องยอมอะนะ
The sun
คือเขา มันเป็นเทพอะเขามีอมตะ
shall rise again.
Destroyed a
เราเป็นแค่ยอนอะ แค่ยอนอะแค่ยอนที่บางอะ เราก็ต้องยอมเขาอะนะเราจะไปยืนแท้งเหมือนเขาก็ไม่ใช่อะ ตีป้อมเลยตีป้อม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 อ่ะอือโอเออ่ะ มันเอาเราแน่เห็นไหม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 ทุกคน แค่ยอนที่บางอ่ะ เอามันกับเราอ่ะใครถึงก่อนกัน สู้เขาปลาไหล ปลาไหลเข้าไปเลยเข้าไปเลยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยลุ้นมากลุ้นมากลุ้นมากวู้วู้สู้เขาสู้เขาสู้เขาแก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  อี พี นี้ อี พี นี้ต้องตัดลง เอาไปเลยเอาไปเลยมอบมงให้น้องบูของเรา
The sun shall vanquish darkness.
ตอนนี้ขอไม่เอา เอ็ม วีพี นะครับเพราะว่าจะให้น้องบูนะครับถือว่าเป็นคนที่แบกทีมเย้ เอ็ม วี พี ยอน